เรื่องจริงผ่านจอ
เกิดความโกลาหลขึ้นในงานศพงานหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเมื่อเพื่อนๆของผู้ตายต่างก็รวมตัวกันขับขี่รถจักรยานยนต์วนไปรอบๆเมรุนะครับเพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับสิงห์นักบิดที่จากไป เดี๋ยวนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับสำหรับบรรดาเด็กแว้นนะครับที่จะต้องมีการแสดงออกแบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้ไม่เหมือนงานอื่นๆที่ผ่านมานะครับเพราะว่าวิญญาณของผู้ตายนั้น ดันมาร่วมบิดจักรยานยนต์ในครั้งนี้ด้วยอย่างเมามัน ลองไปชมเหตุการณ์ครั้งนี้กันครับ
หนุ่มน้อยโดนัทเกิดมาในครอบครัวจันทรการ เขาเป็นเด็กน่ารัก และก็เป็นความหวังของครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวนี้ แต่เมื่อย่างเข้าสู่วัยหนุ่ม เขาก็เริ่มออกห่างจากครอบครัว เพราะใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับเพื่อนคู่ใจอย่างรถจักรยานยนต์ และมันกับเขาก็พากันออกจากครอบครัวนี้ไปตลอดกาล งานเผาศพของโดนัทวุ่นวายอย่างมาก เพื่อนๆพากันมาบิดรถจักรยานยนต์เร่งเครื่องดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ววัด โดยอ้างว่านี่เป็นคำสั่งเสียของเพื่อนผู้ล่วงลับ
จะเอาเข้าที่เผา นะพอจะเอาเข้าที่เผาเนี่ย หันมาโปรยทานกันว่านัดไปแล้วนะเอามาโยนทานให้เขา เขาบอกว่านัดมานัดมาทุกคนที่อยู่ในวันงานวันนั้นน่ะ เขาบอกว่านัดมาเราก็หันมาเราก็เห็นว่าเขาขึ้นรถเครื่องคันของเขาอะที่เขาเพิ่งจะไปทำมา แต่ไม่ใช่รถที่เขาไปแข่งนะ เห็นว่าเขาบิดใหญ่เลย
ลำพังเสียงเครื่องยนต์ก็โกลาหลพออยู่แล้ว ความวุ่นวายทวีคูณขึ้นไปอีก จนทำให้การเผาศพต้องหยุดชะงักไปชั่วขณะ เมื่อผู้หญิงคนนี้เกิดอาการประหลาด โดยเธอพยายามขับขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตาย เหตุการณ์นี้ละเอียดอ่อนกับจิตใจของญาติ และแม่ของน้องโดนัทอย่างมาก เพราะเชื่อกันว่า นี่คือการมาสั่งลาครั้งสุดท้ายของเขา
ไม่รู้ตัวค่ะ มันเหมือนวูบเดียวอะเพราะเราจุดศพปุ๊บเราก็มายืนข้างที่เขาแจกของชำร่วย ทีนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว มันบอกไม่ถูกอะ เป็นชั่วโมงก็ไม่ถึงชั่วโมงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ตอนนั้นนะก็มีความรู้สึกว่าก็มันวูบเดียวอะตอนนั้นก็เราก็ไม่รู้สึกตัว
ท่าทางที่แสดงออกมาทำให้ญาติเชื่อว่านี่คือวิญญาณของโดนัทจริงๆ โดยเฉพาะช่วงที่ผู้หญิงคนนี้พยายามจะกราบเท้าและขอโทษคุณยายของน้องโดนัท หลังจากตอนที่มีชีวิตอยู่ทั้งคู่เคยมีปัญหากันบ่อยๆ เพราะคุณยายไม่อยากให้โดนัทออกไปขี่รถจักรยานยนต์ซิ่งกับเพื่อนๆ แต่เขาก็ดื้อจนมาพบจุดจบในแบบที่ทุกคนหวาดกลัว
แล้วที่เขากราบเท้าขอโทษย่าใช่ไหม
แม่คุณ
ก็เหมือนยายใช่ไหม
ค่ะ
ยายตรงนั้นเขามี เราคิดว่าเขาขอโทษยายทำไมอะไรเงี้ย
ประมาณแบบว่ายายเขาเคยพูดแม่คุณก็เคยเตือนแบบว่าแบบไม่ให้ขี่รถไหวอย่าแข่งรถอะไรแบบเนี้ยเขาคงจะขอโทษเรื่องที่ว่าเตือนแล้วไม่ฟังอะไรอย่างงี้แล้วมั้ง เขาก็เตือนกันงั้น เขาเตือนบ่อยไงพอใครมาบอกว่าดูนัดแข่งรถอะไรอย่างงี้นะพอเข้าบ้านมาเขาแม่คุณก็จะถาม เขาก็จะแบบว่าไม่ใช่เขาอะไรเงี้ยคือว่าไม่อยากให้แม่คุณรู้เงี้ย
ทุกคนต่างตกอยู่ในอาการตกใจจนทำให้เสียงของเครื่องยนต์เบาบางลงไปชั่วขณะแต่แล้วผู้หญิงที่ทุกคนเข้าใจว่าถูกผีเข้าก็แสดงอาการไม่พอใจ และเร่งเร้าให้มีการเร่งเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์ให้ดังขึ้นไปอีกเป็นระยะระยะ เรียกได้ว่าทุกคนในวันนั้นทั้งผู้ร่วมงานชาวบ้านรอบๆวัดและพระสงฆ์ต่างปวดประสาทจากเสียงที่ดังสนั่นนี้ไปตามๆกัน
เราเองเราไม่รู้สึกตัวหรอก เพราะว่าเราเองก็คนมากมายใครจะไปทำ <laughs> อายเขานะ <laughs> อายตาย เลยเราก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเพราะว่าเราก็ ทำแบบนั้นใครจะทำได้บางคนเขาไม่เชื่อเขาเราก็ไม่รู้นะของพันนี้ไม่เห็นตัวไม่เห็นตน
เหตุการณ์นี้กินเวลาเกือบชั่วโมงไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น จริงเท็จแค่ไหน จากเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นวัด ตอนหลังก็กลับกลายเป็นเสียงร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าดังระงมขึ้นมาแทน เพราะโดนัทจากครอบครัวไปอย่างกระทันหัน วิญญาณจะมีอยู่จริงหรือไม่ไม่มีใครรู้ แต่ญาติพี่น้องที่ยังอยู่ที่นั่นยังมีชีวิตยังมีตัวตนและยังต้องโศกเศร้ากับเรื่องราวแบบนี้ไปอีกนาน
งานมีเขาจะมีลางสังหรณ์หรือเปล่าพวกแม่ก็จะไม่เอะใจเพราะว่าที่เพื่อนเขามาทำแบบเนี้ยเขาบอกว่านัดสั่งไว้ ถ้าเขาเป็นอะไร ต้องเอารถมาเบิ้ลในงานเขานะเพื่อนเขาจะมาบอกทีหลังพวกเราเองก็ไม่เคยรู้แต่สำหรับตัวนัดเองก็จะพูดเรื่องรถ เพราะในบ้านก็จะมีเด็กที่โดนรถชนแบบเขาเนี่ยสภาพแบบเนี้ยเราก็บอกพี่นัดดูเขามั่งนะลูกแม่ละกลัว โดยนัดเขาบอก นั่นอะทีเดียวเลยแม่ แม่ก็กลัวนะแม่กลัวต้องมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแต่ทั้งนั้นเขาก็ไม่เคยพูดอีก
เสียงเครื่องจักรยานยนต์สงบลงพร้อมกับการจากไปของเด็กหนุ่มผู้เป็นความหวังของบ้านหากครอบครัวนี้เลือกได้พวกเขาคงอยากอยู่อย่างสงบโดยที่ไม่มีการสูญเสีย ยังมีอีกหลายครอบครัวนะครับที่มีสภาพคล้ายๆกันแบบนี้ หยุดเสียงแว้นจักรยานยนต์ตั้งแต่วันที่ลูกคุณยังมีชีวิตอยู่ จะดีกว่ามากเลยครับ
ไม่มีใครตอบได้นะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นอุปทาน แต่ที่แน่ๆพฤติกรรมการขับขี่รถจักรยานยนต์เสียงดังในวัดแบบนี้คงไม่เหมาะสมนักนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะแสดงความไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจริง การทำตามประเพณีธรรมดาก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ
เรื่องจริงผ่านจอ